การฟังพระธรรมนะคะลองคิดถึงผู้ที่ฟังขณะนี้ค่ะน้อมไปหรือยัง ที่จะเห็นการไม่มีสาระของขันธ์ซึ่งมีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปยับยั้งไม่ได้เลยค่ะต้องเกิด เมื่อกี้นี้นะคะดับไปแล้วก็มีสภาพธรรมะเกิดที่จะไม่ให้มีสภาพธรรมะเกิดเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามีปัจจัยที่จะทำให้สภาพธรรมะนั้นเกิดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปคิดดูนะคะ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ใช่ใครเลยนอกจากสภาพธรรมะซึ่งเกิดแล้วก็ทำกิจหน้าที่นั้นๆตั้งแต่เกิดจนตายแล้วก็เกิดอีกแล้วก็เป็นอย่างนี้อีกไม่สิ้นสุด ควรที่จะถึงการสิ้นสุดไหมคะ ถ้าไม่มีเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นแต่ละคนที่ฟังเนี่ยกว่าจะน้อมใจไปตามคำที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ก็จะรู้ได้ว่า ถ้าไม่ใช่ปัญญาจริงๆนะคะมองไม่เห็นเลย ว่าการที่จะมีขันธ์ มีนามธรรมรูปธรรมเกิดดับไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ดีอย่างไร หรือว่าเป็นมารอย่างไรถ้าใช้คำว่ามารก็ต้องไม่ใช่สิ่งที่ ควรที่จะให้มีไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่เห็นว่าเป็นมารสำหรับผู้ไม่รู้แม้แต่ขณะนี้นะคะแต่ถ้าฟังแล้วก็เข้าใจธรรมะขึ้นไม่มีเสียเลยเนี่ยมิดีกว่าเกิดแล้วก็ดับแล้วก็ไม่เหลือเลยเกิดแล้วก็ดับแล้วก็ไม่เหลือเลยแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากสภาพธรรมะซึ่งไม่ใช่ใครไม่ใช่ของใครเกิดขึ้นทำกิจการงานนั้นๆแล้วก็ดับไปแล้วก็หยุดยั้งไม่ได้ที่จะให้เป็นอย่างนี้ ต้องเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นภาระเห็นความเหน็ดเหนื่อยนะคะเห็นความที่ต้องเป็นไป หรือว่าก็ดี